สวัสดีครับพี่น้อง พ่อครับหนาซักอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ไม้เก่าไม้เดิมครับ เมื่อวานก็ใส่ไปรอบหนึ่งล่องเบิงครับ ใส่ไปหกหลัง เสามาพยายามโอ้เกินขาดครับได้ก้อยแล้วครับมื้อนี้ก็เลยจัดเลย12หลังครับ ไม้เดิมนี่นะครับ ไม้รอบเลยใส่ให้รอบ รอบน้องเลยพี่น้อง ไปครับบอกลายใหญ่ห่างเดี๋ยวไปใส่น้ำกันครับใส่มื้อนี้ใส่กุ้ง ใส่มุงครับ นี่ครับ ไป นี่แหละครับ หลังแรกครับผม เรียบร้อยหลังแรกแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวนะซัก ใส่ให้เบิงแค่หลังเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวที่เหลือกะ เดี๋ยวนะซักสุดท้ายทำตอนใส่แล้วอีกทีนึงครับ ใส่รอบ ใส่ไปรอบๆนี่นะครับพุ่นใส่ไปพุ่นแล้วครับ ใส่ไปรอบสระพุ่นแล้วครับ ครับพี่น้อง น้าศักดิ์ก็ใส่แล้วครับ ใส่อ้อมไปนี่อ้อมไปนี่อ้อมไปนี่อ้อมมานี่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  เฮ็ดฮอดหลังหมองนี้ครับหลังสุดท้ายครับ มื้ออื่นพ้อกันตอนตี 5ครับ มาพ้อกันครับว่าสิหมานบ่หมาน เมื่อวานใส่หกหลังมื้อนี้ใส่ 12 หลังครับ สู้หมู่สู้สิสู้หกหลังได้บ่ เฮ้อ เมื่อยเติบย่างอ้อมสระ อ้อมหนองครับ มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องคือเก่าแล้วครับ ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ หมายเก่าหมายเดิมครับ มายามกุ้งครับ ยามมุ้ง มาลุ้นกันว่าสิได้หลายบ่หลาย สิได้พอก้อยพอแกงบ่ นะครับ ไปพี่น้อง ผลงานหลังแรกเป็นจั่งใดบัดนี้เฮา หลังแรกแหกหมานเป็นจั่งใดครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันนะครับ อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นครับ คือบ่ คือบ่ อึ๊บ คือบ่ครับ เนาะ ได้มาแล้วครับ หลังแรกของเฮา มาแล้วครับ แล้วหลังแรกครับ เทก่อน เทก่อน เงียบก่อนพี่น้อง เรียบร้อย โอ้พอมีอยู่พี่น้อง พอได้เติมกันอยู่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เติมกันอยู่พี่น้อง อยู่บ่ โอ้พอได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เท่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  มาเป็นยังไงครับ อึ๊บ นี่บ่ คือบ่ หกคือสิบ่มีดอก เอาพอมีอยู่พี่น้องครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ โอ้พอเติมกันอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ อ๋อยามมันแล้วครับนี่ หลังนี้ก็ เติมหนึ่งเฮือนเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ โอ้เติมกันอยู่ครับนี่ นี่ก็พอแล้วพี่น้องหลังหนึ่งหลังหนึ่งนี่ครับ เป็นยังไง เอาหนังขาดังจุดเลย คือบ่ ก็ได้อยู่พี่น้องนี่ครับ ใส่ เห็ดขีดเห็ดหยังแน่ โอ้ยพี่น้องครับ เท่ครับเท่ เงียบบ่ คือเงียบใส่หลังนี่ โอ้ คืออยู่พี่น้องครับบ่หลายนี่ นี่ครับ พอได้เท่อยู่ นี่ ฮะเททำกันพี่น้อง เท่อยู่8 หลัง 10 หลังแล้วครับ
มาแล้วครับนี่
เท่เยอะพี่น้อง เท่อยู่เท่อยู่ หลังสุดท้ายน้ำกัน นั่นนะครับพี่น้องครับ นี่นะ พอปนอยู่ในพี่น้องนะครับ อีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วเป็นจังได เท่บ่ กะเท่ก็เลยพี่น้องนี่ อ่ะทำนี่แหละถือว่าโอเคแล้วครับ ไป ครับพี่น้องครับนี่ครับผลงานครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เช้านี้ครับใส่ไว้เมื่อวานครับ12หลังครับ ถือว่า ผ่านสูงครับนี่ มีตัวงามพี่น้องโอ้ยกุ้ง สุดยอดเลยครับไปพี่น้อง ไปสวนน้ำกันครับ ครับหอด มองหอดบอลแล้วครับ อยู่บ่ใกล้จากสวนแล้วครับนั่นอยู่หันนั่นเองครับประมาณ50 เมตรครับหอดสวนแล้วครับ นี่หอดที่ทำการแล้วพี่น้อง นั่นกับไก่ตี้เขา ครับเดี๋ยวเรามาตาก หมุงน้ำกันแล้วก็ นี่นะครับผลงานครับ โอ้พี่น้องเอ้ย จังเลยพี่น้องจังเลยนี่ครับ พี่น้องมันซ่อนบ่พี่น้องมีแต่ต้มง่ายเลยพี่น้องครับ พี่น้องครับ ใส่กรงวันนี้ครับ12หลังครับได้ประมาณ โอ้เป็นโลอยู่พี่น้อง ครับน่าซักกับฝากพี่ฝากน้องไว้สักมีแล้วครับพอกันมือคลิปไม้ครับมือไม้ครับ เสาร์นี้มือนี้ก็ ขอตัวลาสักมีแล้วครับคุณครับ ฟัง คุณกับตะเวนกับกำลังสิขึ้นแล้วครับ